งัดเนาะ งัดเลยพี่น้อง ต้องงัดเอาเนาะจ้ะเพราะว่ามีดปาดบ่เข้าพี่น้อง มีดมันบ่คมเนาะเพราะว่ามีดเอาไว้ฟันดินพี่น้อง มึงเด้อพี่น้องพุ่นน่ะนี่ข้างหลังมันเนาะจ้ะ ช่อใหญ่ๆจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ช่อใหญ่มากพี่น้องจ้ะ อืม โอ้ยงามคักเดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆจ้ะ ช่อมันงามมากเลย ใหญ่คักพี่น้อง แกงสิบ่กินอิ่มเบิดเฮียนบ่นี่มึงเนี่ย งามคัก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนเนาะทางเมืองไทยและก็ทางเมืองนอกมื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องเข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะเห็ดเผิงก็บ่ทันได้ขึ้นดอกพี่น้องมันแล้งเนาะอยู่เดนมาร์กแล้งพี่น้องฝนตกได้บ่หลายมื้อเนาะแต่ว่าจะมีเห็ดดินเริ่มออกแล้วเมื่อกี้เห็นดอกนึงพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเห็ดดิน เห็ดดินเห็ดนาแลเริ่มออกแล้วพี่น้องดอกบักใหญ่ มีขาดบ่ มีเจ้าของบ่มึงเด้อ ปาดก่อน โอ้ยเจ้าของมึงไงพี่น้อง ให้มันกินซะพูดอะ ดอกบักใหญ่บักงามเลยพี่น้อง มันจอกินเอาให้มันซะ เฮ็ดนาแลพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งดอกไม้จ้ะ พอเฮ็ดดินอีกแล้วพี่น้อง ดอกบักงามเลยจ้ะโอ้ดอกนี่ไหม พี่น้องเลยยังมีเจ้าของเด้อ ใช่ไหมนี่น่ะ ดอกงามคักพี่น้อง ป๊าดโถ เฮ็ดนาแลพี่น้อง งามๆเลย ปาดเบิ่งกันเด้อพี่น้อง โอ้ขาดีๆว่ามีหนอนหน่อย ขอซะดอกนี่ มันงาม มันเห็ดหัวตออกทากก็อยากกินคนก็อยากกินพี่น้องแบ่งกัน ดอกงามๆพี่น้อง เห็ดนาเลยอะ ไปเบิ่งต่อจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อ่ามาเลาะเบิ่งป่ากับมาพ้อเห็ดอีกชนิดหนึ่งสิแนะนำเห็ดอีกชนิดหนึ่งชนิดหนึ่งพี่น้องอ่าแต่บ่ทันได้เคยเก็บเทียแต่ว่าอ่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกพอดีเห็นอยู่ในหนังสือพี่น้องเอาหนังสือมานำ เป็นเห็ดอยู่เดนมาร์กเขาเดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องจ้า อยู่เดนมาร์กเขาบอกว่ากินได้เนาะพี่น้อง Kæmpeporresvamp อ่าชื่อของมันเนาะจ้ะ Kæmpeporresvamp อ่าถ้ามีรูปอ่าเดี๋ยวสิให้เบิ่งรูป ถ้ามีรูปแบบนี้ถือว่ากินได้เนาะพี่น้อง ถ้ามีรูปรูปกกขึ้นแบบนี้กินได้จ้ะเห็ดชนิดนี้พี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิพามา มาเก็บเห็ดชนิดนี้พี่น้อง อันนี้ในหนังสือคือกินได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งพี่น้อง นี่มันอยู่นี่ อยู่นี่จ้าอยู่นี่ ดอกงามๆพี่น้อง Porresvamp Kæmpeporresvamp ภาษาแดนจ้ะนี่ เดี๋ยวเอาเก็บหนังสือกันเนาะ นี่จ้ะคือดอกใหญ่มากพี่น้อง คือบ่ทันได้แก่เด้อพี่น้อง คือกินได้อยู่จ้ะ ยังกินได้อยู่นะจ๊ะ คือแบบโอ้โหใหญ่อลังการงานสร้างมากพี่น้องเว้ย สิพามาเบิ่งฝั่งนี้นำ อลังการงานสร้างมากเลยจ้ะ จ้ะ พี่แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้แก่แล้วบ่เอาพี่น้อง ตัวนี้ตัวนี้แก่ไปฝั่งนึงแล้ว แต่ฝั่งนี้ได้อยู่เนาะ ฝั่งนี้ได้แล้วก็ ซุมนี้ได้พี่น้องเนี่ย ฝั่งนี้ยังอ่อนอยู่เนาะจ้ะ แล้วก็ดอกพุ่นอีกอันนึง อันนี้อีกฝั่งนึงโอ้ นี่ นี่ฝั่งนี้ก็ยังอ่อนอยู่พี่น้องนี่ ได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิตัดไปพี่น้องเดี๋ยวสิเอาไปฝากหมู่นำเนาะจ้ะ เพราะว่าจะเพิ่นจะเอาไปลองกินคือกันว่าซั่น ดอกใหญ่มากเลยพี่น้องพุ่น โอ้งามงามงาม พุ่นน่ะ ปื๊ด อันนี้มันแก่แล้วฟังทางนี้ฟังทางนี้มันขึ้นแต่เหิงบ่พี่น้องแก่ละ ฟังทางนี้บ่นี่แก่ดอกนี่กำลังงามๆพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาเอาฟังนี่ล่ะจ้ะโอ้พี่น้องงามคักพุ่นน่ะ จ้ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปตัดเอาเห็ดก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวใส่เบิ่งเนาะ กะขาตั้งกล้องก็บ่ยาวเท่าที่ควรพี่น้องแต่ก็สิพยายาม อ่าตัดให้พี่พ่อพี่พ่อแม่พี่น้องได้เห็นชัดๆเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง นี่แล้วจ้ะ อืม เดี๋ยวค่อยสิตัดเด้อพี่น้อง มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งไกลๆเนาะจ้ะ ก็คือมันใหญ่มากแล้วพี่น้องก็สิตัด ตัดเอา มีดมันบ่มีดมันบ่ยาวเนาะพี่น้อง ก็สิตัดเท่าเท่าสิตัดได้ละพี่น้อง มีดคือสีบ่คมล่ะ อืม มีดมันบ่ใหญ่ ก็สิเอาไปเบิดอันนี้ละพี่น้อง ปาดได้บ่ล่ะ มีดข่อยคือ อันน้อยแท้พี่น้อง งัดเนาะ งัดเลยพี่น้อง ต้องงัดเอาเนาะจ้ะเพราะว่ามีดปาดบ่เข้าพี่น้อง มีดมันบ่คมเนาะเพราะว่ามีดเอาไปฟันดินพี่น้อง มึงเด้อพี่น้องพุ่นน่ะนี่ข้างหลังมันเนาะจ้ะ ช่อใหญ่ๆจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ช่อใหญ่มากพี่น้องจ้ะ อืม โอ้ยงามคักเดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆจ้ะ ช่อมันงามมากเลย ใหญ่คักพี่น้อง แกงสิบ่กินอิ่มเบิดเฮียนบ่นี่มึงเนี่ย งามคัก เดี๋ยวช่อนี้เฮาเอาวางไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาอีกช่อหนึงจ้ะ ช่อสิก็สิสิปาดเอาเป็นบางดอกเด้อพี่น้อง เอาเป็นเป็นบางดอกเอาจ้ะ โอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเลย จับกล้องกันเพราะว่า ตัดบ่ได้ <laughs> ต้องใส่สองมือ มีดเมื่อวานนี่เอาไป ก้นขี้ดินบ่คมเลยพี่น้อง จะได้เปลี่ยนมีดเล่มใหม่มา อืม นี่ ก็สิเอาตั้งแต่ว่ามันอ่อนเนาะพี่น้อง ก็คือกล้องจะค่อยสั่นนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ ขาจับเอา เอาเฉพาะที่มันเอาได้จ้ะ นี่ เอาเฉพาะที่มันเอาได้ นี่ อันนี้แก่แล้วมั้งนี่ แก่แล้วพี่น้อง อันนี้แก่แล้ว ใบข้างล่างแก่แล้วล่ะพี่น้อง มันหยาบหยาบแล้วเนาะ จงไว้บ่เอาพี่น้องเห็นเป็นพันธุ์ต่อไปจ้ะ เห็นเป็นพันธุ์ต่อไปเนาะ นี่ อันนี้ได้อยู่พี่น้อง อันนี้ได้อยู่จ้ะ กล่องสั้นอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม ก็เอา เอาใบที่เอ่อดอกที่มันได้ข้างบนนี่แหละพี่น้อง ดอกนี้ก็ใหญ่แท้ แก่แล้วพี่น้อง แก่แล้วจ้ะ ดอกแก่แล้ว บ่เอาพี่น้องไปเอาดอกพุ่น มาเอากอพี่จ้ะ กอนี่ กอนี่บ่ บ่ทันได้แก่พี่น้อง แต่ว่าถ้าเก็บกินเพิ่นแล้ว เอาปาดเทิงๆเอา เห็นบ่พี่น้องเห็นนำบ่ กล้องจากสั้นเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนพี่น้อง มาจ้ะ เลือกเอาโอ้ยขาด เลือกเอาอ่อนๆพี่น้อง คือว่าก่อนนี้มันบ่มันเพิ่งขึ้น บ่ทันได้งามปานใดก็เลยเลือกเอาพี่น้องขึ้นกอเก่ามันเนาะปีที่แล้วมันเคยขึ้นจ้ะนี่ ปีที่แล้วเห็นไว้อยู่มึงบ่ได้ตัดเอามันแก่ก่อนปีนี้ก็เลยมาทัน อืม นี่จ้ะ อืม อันนี้บ่งามพี่น้องบ่เอา ข้างล่างนี่ทรงสิงามอยู่ ข้างล่างงามอยู่ เอาอยู่นี่ พี่น้อง ซุมนี้บ่เอาจ้ะบ่งามปานใดจงมันใหญ่ จ้าพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งอันนี้ก็ บ่ทันได้เคยเก็บเนาะจ้ะอันนี้เป็นปีแรกที่เก็บเนาะก็เห็นเห็นปีกายนี่มันเห็นเห็ดตอนแก่แล้วปีนี้ก็เลยมาเบิ่งมาเลยขึ้นอีกพี่น้องเนาะอันนี้ภาษาเดนมาร์กเขาจะเรียกว่า kæmpeporresvamp เนาะพี่น้องเบิ่งในหนังสือนำ อันนี้กินได้จ้ะ แต่ว่าสิมีรสชาติแบบใดนั้นบ่รู้เนาะต้องเอาไปทดลองแต่คิดว่าสิเอาไปซุปเป็นคือจั่งเห็ดกระด้างน่าจะแซ่บพี่น้องยามเฮาปาดมันเนื้อมันสิออกสีดำๆในหนังสือเขียนบอกแบบนี้เนาะพี่น้อง จะเป็นสีนี้จ้ะ ใหญ่พี่น้องกอเดียวนี่บักหลายเลย Kæmpeporresvamp มื้อนี้เอาหนังสือมานำจ้ะ เห็นเนาะพี่น้อง ก็คือสิเป็นตัวนี้เนาะจ้ะ Kæmpeporresvamp ภาษาเดนมาร์กพี่น้อง ก็จะเป็นกลุ่มๆแบบเป็นสั้นๆแบบนี้จ้ะ อันเรียกอะถ้าเป็นหัว อ่าเห็นบ่พี่น้อง ถ้าจะเป็นหัวกุกแบบนี้ก็คือกินได้เนาะจ้ะ กินได้จ้ะ Kæmpeporresvamp จ้ะพี่น้อง จ้ะ เมื่อนี้เอาหนังสือมานำพี่น้อง เพราะว่าเห็ดนี้เขาบ่เคยเก็บก็เลยต้องพกหนังสือมานำ แต่ว่าอันใหญ่คักพี่น้องพูดอะ เดี๋ยวเอาไปซุปมื้อแลงเอาลองเบิ่งเนาะ จ้ะพี่น้องให้เบิ่ง งาม พี่น้อง กอนั้นใหญ่ๆนี่ก็คือซีเมนเห็ดเห็ดอันเดียวกันเนาะจ้ะ กอบักใหญ่อยู่หันก็ได้ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกพี่น้อง กอใหญ่มากเลยจ้ะ นี่พี่น้องจ้ะป๊าดกอนี่ก็กอบักใหญ่พี่น้อง เนี่ย อืมขากำลังกินกอนี่บักใหญ่อย่างงามเลยพี่น้องจ้ะ นี่ แต่ว่า บ่เอาเนาะเพราะมันแก่แล้ว คือใหญ่มากอะพี่น้อง กินได้เบิดหมู่บ้านได้กอนี่ งามคัก อืมเห็ดอันนี้มันขึ้นแต่เหิงบุพี่น้อง จนมาแก่พูดอะ โอ้กอใหญ่คักพี่น้อง ว่า บักใหญ่เลย มั่งไง ใหญ่คัก บ่เอามันแก่หรอพี่น้อง เดี๋ยวเฮาย่างไปอีกหน่อยพี่น้อง เห็ดได้ได้มื้อนี้เอาเห็ดอันนี้ไปพี่น้องก็เอาไปกินก้อนเนาะ ก็เห็นหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าคือสิบ่เอาไปเบิดเนาะจ้ะเอาไปแค่ อ่ากินซะก่อนเอาไปทดลองเบิ่งเนาะจ้ะ งามๆพี่น้องจะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อจ้าจากช่องคนไทยในเดนมาร์กและเดนมาร์กสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า งามๆพี่น้อง